สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่1พฤษภาทุกคนเมษาอีกแล้ว พฤษภา 2568 นะคะ ทุกคนวันพฤหัส ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 30 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนวันพุธนะคะ วันที่ 30 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 4 และ 2 มา 2 8 6 9 5 หลุดหมดค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลข 9 รอบบ่ายใจให้ 4 และ 3 มา 4 4 1 6 9 ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล 4 4 มาด้านหน้านะคะ ทุกคนรอบบ่ายมาเด้งเด่น 4 และ 3 มา 4 4 1 6 3 ใจจับคู่หลุดค่ะทุกคน 4 1 ก็ไม่ได้จับให้ 3 6 6 3 ก็ไม่ได้จับให้เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลข 4 เลข 9 หลุดนะคะ เอาอยากตามต่อกะตามต่อได้เนาะพี่น้องวันที่ 1 อยากพักผ่อนก็สามารถพักได้พี่น้อง วันที่ใจไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนค่ะว่ารัฐบาลไทยจะมาวันที่ 1 หรือวันที่ 2 เจได้สูตรมาใหม่เจจะคำนวณลงให้ดูนะคะ ทุกคนเผื่อมาไม่มาก็เลิกทำนะคะ ทุกคนค่ะ หาสูตรไปเรื่อยๆ พี่น้องสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ทุกคนฮั่งเส็ง VIP จากที่ใจคำนวณตัวเด่นนะคะ ทุกคนค่ะ รอบเช้าจะได้ 6 และ 7 นะคะ ทุกคนสูตรที่ใจคิดขึ้นมาคำนวณให้ FC นี้ใจทำเองนะคะ ทุกคนใจไม่ได้ไปลอกใครมานะคะ ทุกคนค่ะคิดขึ้นมาเองพี่น้องคิดขึ้นมาเอง เข้าก็ทำต่อไม่เข้าก็หยุดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ 6 2 2 6 6 8 8 6 6 0 0 6 6 5 5 6 6 9 9 6 6 3 3 6 7 6 6 7 7 2 2 7 7 8 8 7 7 0 0 7 7 5 5 7 7 9 9 7 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 8 นะคะสี่ขา2ค่ะ 2 6 6 2 2 7 7 2 2 5 5 2 2 0 0 2 2 4 4 2 23 32 82 28 86 68 87 78 80 08 85 58 81 18 ค่ะทุกคน ประมาณนี้จ้าพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนค่ะ 67 67 28 นะคะทุกคน 62 26 68 86 76 67 72 27 78 87 2 กับ 8 รอบบ่ายนะคะ 26 62 27 72 82 28 86 68 87 78 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน วันพฤหัสบดีนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 5 และ 0 นะคะ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 เลข 5 กับเลข 0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ ทุกคนค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 6 และ 7 เด่นประจำวันอยู่ที่ 5 และ 0 วันนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนเป็น 65 56 60 06 7ค่ะ 75 57 70 07 2 กับ 8 และ 5 กับ 0 เป็น 2552 2002 8 ค่ะ 8558 8008 นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบ พี่น้องก็สามารถตามได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่าน สถิติมีเข้ามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมื้อแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อเนาะพี่น้อง ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 วันพฤหัสบดีใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ